ที่ใดมีกรรม เฮอร์เลอร์จะปรากฏกลืนกินผู้คน แต่ว่าอดีตกาลมีผู้ออกล่าเฮอร์เลอร์อยู่ อัศวินที่สวมชุดเกราะ อัศวินมาไค ตอนนี้คุณอยู่กับ Toku-O อยู่กับผม Mr.K กับช่วงใหม่ สิบ เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับกาโร่บทผนึกอัคคี หนึ่ง กาโร่บทผนึกอัคคี เป็นผลงานแอนิเมชันเรื่องแรกของสตูดิโอกาโร่ ผลิตโดยสตูดิโอแอนิเมชันแมปป้า มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ตอน โอ วี เอ อีกหนึ่งตอน สอง กาโร่บทผนึกอัคคี จะเป็นกาโร่ซีรีส์เรื่องแรกที่ไม่มีเนื้อหาต่อจากฉบับโทคุซัตสึภาคใดๆทั้งสิ้น จะเป็นเนื้อเรื่อง original ของทางเวอร์ชันแอนิเมชันล้วนๆ สาม เนื้อเรื่องจะย้อนไปสู่ยุคมืดพื้นที่ประเทศในแถบยุโรป กับการต่อสู้ของอัศวินมาไคสองพ่อลูก ที่คอยปกป้องผู้คนจากเหล่าเฮอร์เลอร์ พร้อมกับการตามหาความหมายที่แท้จริงของการเป็นอัศวินทองคำ สี่ เลออน ลูอิส ถือว่าเป็นพระเอกของซีรีส์กาโร่ที่มีชีวิตบัดซบที่สุด และไม่มีใครบัดซบได้เท่ากับเขาอีกแล้ว เลออนนั้นเกิดจากแม่ของเขาในวันที่เธอถูกเผาทั้งเป็นในฐานะนักบวชมาไค และอัศวินมาไคอีกหลายคนที่อยู่ในอาณาจักรวาริอานเต้ ซึ่งตกเป็นเหยื่อจากการละฆ่าล้างบางด้วยการล้างแค้นของเมนโดซา แม่ของเลออนนั้นถูกสงสัยว่าเป็นแม่มด เธอจึงถูกเผาทั้งเป็นต่อหน้าฝูงชน ก่อนที่เลออนจะได้รับการช่วยเหลือจากพ่อของเขาเฮอร์แมน ลูอิส สี่ เลออน ลูอิส อุทิศตัวในการฝึกฝน และต่อสู้ในฐานะอัศวินมาไคเพียงจุดประสงค์ในการล้างแค้นเมนโดซาเท่านั้น เขาไม่ได้มีจุดประสงค์ในการจะปกป้องผู้คนตามอัศวินมาไคคนอื่นเพียงอย่างใด ก่อนที่ภายหลังตัวเขาจะเข้าใจถึงความหมายของการเป็นอัศวินทองคำที่แท้จริง ห้า ในภาคนี้จะมีอัศวินมาไคอีกสามคนนะก็คือคนแรก อัศวินมาไคโซโล คนที่สอง อัศวินมาไคไกอา และคนสุดท้าย อัศวินแห่งความมืดดาร์กไนท์ฮะ โดยคนที่ชื่อว่าโซโลก็คือเฮอร์แมนหลุยพ่อของเลออนฮะ แท้จริงแล้วเนี่ยเขาคือเซโลหรือพระรองของซีรีส์กาโร่ฉบับแอนิเมชันนะ อย่าเข้าใจผิดนะว่ามันชื่อว่าเซโลมันชื่อโซโลนะโซโลโซโลนะ ไกอาและคนสุดท้าย อัศวินแห่งความมืดดาร์กไนท์ฮะ หก เลออนได้เผชิญหน้ากับเมนโดซา เขาได้ตกหลุมพรางที่เมนโดซาซ่อนเอาไว้ จึงถูกเปลวไฟแห่งความแค้นครอบงำ และกลายเป็นร่างอสูรมาไคทำลายอาณาจักรอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่ชุดเกราะกาโร่จะออกจากตัวเขา และตกอยู่ในมือของอัลฟอนโซเจ้าชายแห่งอาณาจักรวาริอันเต้ นั่นเอง เจ็ด หลังจากสูญเสียชุดเกราะทองคำไป เลออน หมดอาลัยตายอยากเขาไม่อยากจะมีชีวิตอีกต่อไป ก่อนที่ตัวเขาจะได้พบกับสาวชาวไร่ที่ชื่อว่าลาล่า เลออนได้พักอาศัยที่บ้านของลาล่าและใช้ชีวิตไปกับครอบครัวของเธอ แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขก็จบสิ้นเมื่อเขาไม่สามารถปกป้องลาล่าได้ ลาล่าและครอบครัวของเธอถูกฆ่าโดยเฮอร์เลอร์ตนหนึ่งที่ชื่อว่าแกรนมากิอุส แปด หลังจากการตายของลาล่าทำให้เลออนนั้นค้นพบเหตุผลที่เขาจะปกป้องผู้คนในฐานะอัศวินมาไคที่แท้จริง เก้า เลออนถือเป็นกาโร่อีกคนหนึ่งที่ทรงพลังมากๆและแม่งโคตรเก่ง เพราะเขาและอัลฟอนโซคือลูกหลานของกาโร่คนแรกในอาณาจักรวาริอันเต้ที่ไม่ใช่โคกานะ สิบ เลออนหรือกาโร่ฉบับแอนิเมชันของภาคนี้ เขาจะมีชุดเกราะกาโร่ทั้งหมดสี่รูปแบบ สิบจุดหนึ่ง ชุดเกราะที่มีรอยแตกร้าวจะเกิดมาจากเปลวไฟแห่งความแค้นที่อยู่ในตัวเขา สิบจุดสอง ชุดเกราะกาโร่ที่แท้จริงหลังจากที่เขาสามารถกำจัดเปลวไฟความแค้นออกไปได้ แต่ก็ไม่หมด สิบจุดสาม ชุดเกราะที่เกิดจากการประสานระหว่างเกราะกาโร่และเกราะโซโลของเฮอร์แมนหลุยผู้เป็นพ่อของเขา สิบจุดสี่ ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับเจตจำนงและได้รับความกล้าหาญมาจากโรเบโตน้องชายของเลออน เออ อันนี้ไม่มีในซีรีส์ต้องไปดู movie เอา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำคอนเทนต์สิบอันดับครั้งแรกของผมนะฮะ วันนี้เวปเปอร์มันไม่อยู่ครับติดธุระนะฮะ จึงเหลือแค่ผมคนเดียว ถ้ามีข้อผิดพลาดแล้วผมออกเสียงผิดออกเสียงตะกุกตะกักไงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย ซาโยนาระครับ